สวัสดีครับ วันนี้ผม นำคลิปไปเที่ยวน้ำตกทีลอซูมาฝากนะครับ ไปมาเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ไปนอนที่น้ำตกทีลอซูมา หนึ่งคืนนะครับ ก็ คลิป แรกที่เปิดมานี่ก็คือว่าอยู่บน น้ำตกทีลอซูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะต้องทุกคันที่ขึ้นมาต้องมาจอดรถบริเวณนี้หมดครับ แล้วก็เดินเท้าเข้าไป หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ครับผม ก็เป็นรถ ซี อาร์ วี จี สาม สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับ สภาพเดิมๆเลยครับผม วันนี้ขึ้นไปคนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็รถเยอะมาก ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางนะครับ ทุกคนมาก็ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้ แล้วก็เจ้าหน้าที่จะพิจารณารถตรงนี้นะครับ ว่าขึ้นได้ไม่ได้นะครับ แต่ของเรา เจ้าหน้าที่ อนุโลมครับผม เป็นกรณีพิเศษจริงๆครับ
ระหว่างทางนะครับ ไปน้ำตกทีละซูครับผม อันนี้เข้ามาได้ประมาณสัก สามสี่ กิโลเมตรแล้วนะครับ ทางลักษณะนี้ก็มีเป็นบางช่วงๆนะครับ สลับกับคอนกรีตครับ ผมเอา ซี อาร์ วี จี สาม มานะครับ รถเดิมๆครับ ไม่ได้แต่งอะไรเลยครับผม ยางก็ใช้ยางปกติ เลยนะครับ ก็เนี่ยเป็นทางลักษณะนี้นะครับ ก็อีกประมาณ ยี่สิบ โลครับ จะถึง ครับ เดี๋ยวมาดู บรรยากาศระหว่างทางนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบสอง องศานะครับ จากในรถ เป็นช่วงคอนกรีตนะครับ คอนกรีตก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ผมมาวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมเข้ามาประมาณ สิบโมงเช้าครับ ถนนคอนกรีตอย่างนี้ก็ ที่ขี่มาก็มีอยู่อยู่ พอสมควรนะครับเนี่ยก็ขี่ได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าอีก ยี่สิบ โลเป็นยังไงครับ ผมก็จะ เล่าให้ฟังเป็นช่วงๆนะครับ ว่าช่วงไหนเป็นยังไง ทางก็ประมาณนี้นะครับ บางช่วงก็ เริ่มเป็นหลุมเยอะแล้วครับ แต่ว่าลืมบอกไปนะครับ ที่ผมเอา ซี อาร์ วี จี สาม มาขับสี่นะครับ เป็นตัวขับสี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถนนบางช่วงก็ล่องลึกเหมือนกันนะครับ ก็ต้องค่อยๆค่อยๆขับมาเหมือนกันครับ ค่อยๆขับผ่านมา แต่ถ้าขับสองมานี่ทางเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น รถ สูงหรือว่ารถ กระบะ เอช ยู วี ที่ขับสองเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้ามาเลยนะครับ ต้องเป็นขับสี่เท่านั้นครับ อันนี้เจ้าหน้าที่เขาพิจารณาแล้วนะครับ ว่ารถ พอพอเข้ามาได้ครับ ก็เขาก็เลยให้เข้ามา แต่ว่าเขาก็จะถามว่าเคยขับไหม ถนนเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราเคยขับผ่านทางอย่างนี้มาบ้างไหมอะไรเงี้ยครับ เขาจะพิจารณาจากคนขับอีกทีนึงครับ ก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางเจ้าหน้าที่เหมือนกันครับ ว่าจะให้ขึ้นมาหรือไม่ให้ขึ้นมา แต่ทางตรงนี้ค่อนข้างจะสุดครับ ที่เขาบอกว่า ถนนช่วงมันจะไม่ดีอยู่ช่วงนึงก็น่าจะเป็นช่วงนี้แหละครับเนี่ยครับ ที่ไม่ค่อยดี ก็ต้องค่อยๆไต่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดว่านั่งรถ ทางชาวบ้านขึ้นมานะครับ ชาวบ้านเขาเก็บเที่ยวละพันแปดร้อยบาทครับผม หนึ่งพันแปดร้อยบาทไปกลับครับ รับส่ง แต่ถ้าเกิดว่ามาหลายๆท่านก็หารกันขึ้นมาได้ครับผมประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีรออยู่ตรงด่านเลยครับ ว่ารถใครขึ้นไม่ได้ก็ เหมากันขึ้นมาครับ อะไรเงี้ยครับผม ประมาณนั้น แต่อย่าไปถามทาง ชาวบ้านโดยตรงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดรถพอขึ้นได้ไม่ได้เงี้ย ทางชาวบ้านเขาก็จะบอกว่าขึ้นไม่ได้แล้วก็ให้เขาเหมาขึ้นมาอย่างเดียวเลยประมาณนั้นนะครับผม เพราะว่าเขาก็ห่วงรถ ของ นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ว่าจะมีปัญหาเขาก็เลยอยากให้เหมาอย่างเดียวเลยครับผมประมาณนั้น แต่ทีนี้ ก็ จะมีคนที่เขาขายบัตรนะครับ เจ้าหน้าที่ที่เขาขายบัตรนะครับ เขาจะให้ทางหัวหน้าที่ดูแลในเรื่องของการซื้อตั๋วเข้าออกอะไรเงี้ยครับผมดูแลภายในเนี้ย มาพิจารณารถ ว่ารถของท่านที่ขึ้นมาเนี่ยจะขึ้นมาได้ไหมที่เอามาเนี่ยครับ ประมาณนั้นเนี่ยครับผม ถ้าเกิดว่าดูแล้ว มันพอขึ้นได้ ขับเคลื่อนสี่ล้อ คนขับพอขับรถเก่ง พอขับได้อะไรเงี้ย รู้เคยขับมาก่อนอะไรเงี้ย เขาก็ให้ขึ้นมานะครับ เขาพิจารณาก่อนครับผมประมาณนั้นครับ ครับผมเนี่ยครับ ทางก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแอบให้รถใหญ่ไปก่อนนะครับ
นี่น่าจะเป็นรถ ชาวบ้าน
รถรถ
ขึ้นไปรับนักท่องเที่ยว
รถนักท่องเที่ยวด้วย โอเค เราก็ไปได้แล้วทีนี้ หลบทางกันนะครับ รถเราช้า ก็ต้องหลบให้รถใหญ่ไปก่อนนะครับ เพราะว่า
เราค่อยๆไป
รถเราต้องค่อยๆไปครับแต่ก็ คงไปได้นะครับ <laughs> ว่าถ้าขับสี่มาได้ถ้าขับสองบางทีมันต้องใช้แรงในการส่งครับมันก็เลยจะทำให้ถ้ารถไม่สูงมากพอมันก็จะฟรีครับเพราะว่ามันเป็นบวกกัน เนี่ย ไอหินลอยๆอย่างนี้ด้วยครับประมาณนั้นนะ น่าจะเป็นช่วงนี้นะครับที่เจ้าหน้าที่ว่าทางไม่ดีอยู่ช่วงนึง ให้ค่อยๆขับมาประมาณนั้นนะครับเนี่ยครับ น่าจะเป็นช่วงนี้
ไอ้ดูแนวเอา
นะครับ อ่าครับผมประมาณนี้นะครับช่วงที่ไม่ดี ถ้าขับสองต้องใช้แรงอย่างนี้เนี่ยมันก็กุ้งก้องก้องก้องอย่างเงี้ยนะ
มองไม่เห็น
นี่ครับผม จุดพักรถจุดแรกนะครับ จุด จุดเช็คอินผาเลือดนะครับ
อันนี้
เจ้าหน้าที่ผู้คนบริเวณนี้
จุดที่หนึ่งนะครับ จากที่เราจ่ายตัง
ที่นำนักท่องเที่ยวขึ้นมาใจดีมากเลยนะครับ
ค่าซื้อบัตรเข้ามาในอุทยานแล้วนะครับประมาณสิบเอ็ดโลนะครับจุดนี้
ช่วยกันดูรถเราว่าจะขึ้นไปได้ไหม แต่ละคนก็ช่วยๆกันนะครับ
เป็นจุดพักรถที่หนึ่งนะครับ
เอาใจช่วยเราเต็มที่ครับ
บริเวณรอบๆนะครับตรงนี้ก็มีห้องน้ำห้องท่า
ว่าเราจะขึ้นไปได้ไหมเพราะว่าแต่ละคันมีแต่รถสูงๆทั้งนั้นเลยครับผม
แบบนี้เลยครับ เพิ่งทำใหม่ๆแล้วก็มี ผาสวยๆตรงนี้นะครับจุดพักรถ
ผ่านจากจุดนี้ไปจะเจอเนินรับแขก
เขาเรียกว่า จุดเช็คอินผาเลือดนะครับตรงนี้ก็มีของขายนะครับ
สองจุดนะครับ ถ้าผ่านเนินรับแขกสองจุดไปได้ก็จะ
กาแฟมาม่าอะไรเงี้ยครับผม ก็รถก็จะมาพักรถตรงนี้นะครับหนึ่งช่วงแล้วค่อยขับขึ้นไปต่ออีก
ถึงน้ำตกทีละซู เลยครับผม น่าจะประมาณ
สิบสี่กิโลนะครับประมาณนั้นแต่ทางน่าจะโหดกว่านี้ครับเห็นเขาบอกว่างั้นนะครับ
เนินรับแขกจะอยู่ก่อนถึงน้ำตกทีละซูประมาณ ห้ากิโลเมตรครับ
เดี๋ยวถ้ายังไงก็รีวิวลงให้ดูนะครับผม ขอบคุณครับ สะท้อนแสงแบบว่า เราก็ต้องมาที่นี่แล้ววะ ไปได้ง่ายกว่า ไปไงดีวะ ต้องเล็งลายก่อนครับ วิ่งขึ้นกลางไปหน่อย ทางช่วงที่สองก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห เริ่มมี ขี้ดินขี้โคลนเยอะเหมือนกันต้องค่อยๆขับ แสดงว่าเมื่อก่อนนี้ทางไม่ดีมากเลยนะเขามาเกรดเอาหมดเลยเนี่ยไม่งั้นไปไม่ได้เลยนะ
น่าจะเป็นเลน
เออ
แล้วก็เป็นร่องลึก
ใช่
อันนี้เขามาเขามาดันดินออก
ใช่
ดูจากดูจากรอยโคลนที่เขาดันออก
ไม่งั้นมาไม่ได้นะเนี่ย เพราะว่ารถของต่ำ
ค่อยๆค่อยๆถ้าคนขับชำนาญก็น่าจะ
มันติดท้องไง
อืมมาได้ นี่ก็จะเป็นคอนกรีต
แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ เราต้องจอดรถบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดินเท้าเข้าไปอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ถึงจะถึงน้ำตกทีลอซูนะครับ จะเห็นว่าแต่ละคันเป็นรถยกสูงมาทั้งหมดเลยนะครับ มีรถเราคันเดียวเลยครับผมที่เป็น ซี อาร์ วี จี สาม แล้วก็เดิมๆครับ เวลาเราขึ้นไปถึงนั่นทุกคนหันมามองหมดเลยนะครับ สงสัยจะ มองด้วยความสงสารเลยครับ ว่าไม่น่าเอาขึ้นมาเลย สงสารรถประมาณนั้นนะครับผม แต่แบบข้างบนนี้มีร้านอาหารขายมีร้านกาแฟนะครับผมนอนได้ครับ สองสาม คืน มีอาหารการกินเพียบพร้อมครับผม อากาศตอนกลางคืนก็เย็นสบาย ผู้คนใจดีครับที่นั่นเจ้าหน้าที่อุทยานใจดีมาก น่ารักทุกท่านเลยครับผม ต้องถ่ายรูปเดินเข้าน้ำตกนะครับ ทางที่ไป ก็ถล่มเพราะว่าน้ำป่าไหลหลาก ดินในช่วงถูกถล่มลงไปนะครับ แต่อีกไม่นาน ก็คงจะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับ รอให้สภาพป่าฟื้นฟูก่อนนะครับ ก็พิจารณานะครับว่ารถจะขึ้นมาได้ไหมแต่ถ้ารถกระบะยกสูงขับขี่ อยู่แล้วมาได้ปกติครับผมอาจจะลำบากบ้างก็ได้รสชาติแล้วครับ ขับขี่ดีครับสนุกดีครับแต่ถ้าเป็น ซี แอล วี จี สาม ขึ้นไป แนะนำว่าต้องพิจารณาหนักๆเลยครับผม จี หนึ่ง จี สอง น่าจะขึ้นมาได้ครับเพราะว่าเป็นทรงค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วครับผม ก็เลยนำคลิปมาฝากครับเจ้าหน้าที่ผู้คนที่นั่น ใจดีน่ารักมากเลยนะครับรถก็มีการจอดให้ทางกันตลอดทางระหว่างที่ผมวิ่งไป ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม